สวัสดีค่ะ กลับมากับ Planet Coster อีกครั้งหนึ่งแล้ว part นี้เป็น part ที่ 3 แล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา ดวงอาทิตย์จะตกหรือจะขึ้นเนี่ย ดูไม่ออกเลย โอ้ย เป็นช่วงโพลเพลนะคะ สิ่งที่ปุ๊กได้ทำนะคะ นี่มีการขุดลอกท่อ โครงการประปาสู่ชุมชน <laughs> โอเค ขุดเป็นแม่น้ำลำคลองออกมานะคะ เราอยากให้ที่นี่มันแบบ มีน้ำมีบ่อ มีหลุม มีบ่อ มีพื้น ดินอะไรบ้าง ชิงช้าสวรรค์ นี่ โอเค ในที่สุดก็ถึงเพลาที่เราจะต้องมีชิงช้าสวรรค์ เราจะไปแทรกตรงไหนได้บ้าง เวลาดูจากข้างนอกมันจะแบบสวยกำลังดีนะ แบบถ้าเกิดระวังเฉียงๆอย่างนี้ เดี๋ยวนะ วางเฉียงๆ ใช้ได้ ใช้ได้ เดี๋ยว ว้า โอ้ย มันมีระดับ เนื่องจากตรงเนี้ย เราเห็นไอ้ที่มันเป็นแบบว่าเกี่ยวกับไพเรตเยอะมากเลยอะเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น อะไรที่เกี่ยวกับไพเรตหน่อยนะคะ ในโซนของโจรสลัด เราจะทำเป็นโซนโจรสลัดเอาไว้เลย เอ้า ตรงนี้มันเต็ม ไว้ตรงนี้เหรอ โคตรไกลเลยอะ เดินโคตรไกลเลย แต่เอาละ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวเราทำทางเดินไปเข้าไปได้ ระหว่างนี้นี่ก็คืออาจจะมีร้านขายของอะไรอยู่แถวนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยแอดเข้าไป ก่อนอื่นเราทำเป็นทางเข้าของโซน ไพเรตก่อนนะคะ ว้า โอเค ทำตรงนี้ แล้วก็ควรจะทำตรงนี้ให้มันทะลุมาด้วย มาสิ มา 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 ตรงมาเลย ตรงมา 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 โอเค เอาแค่นี้ก่อน โซนไพเรต ดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็ควรจะทำเจาะเป็นน้ำ เป็นแบบว่าเป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะว่าไพเรตมันก็ต้องอยู่บนน้ำ โอเค ทำให้มันใหญ่ๆ ปึ๊บ นี่ เจาะเป็นน้ำ เข้ามา โอเค ก็ดูซิว่าเราจะมีเครื่องเล่นอะไรที่เกี่ยวกับ Pirate บ้าง โซนเรือไวกิ้งนะคะ ก็ยังถือว่าเป็น Pirate ได้ นะ โอเค ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำทางเดิน เราดูซิว่ามีอะไรอีก นี่ เดี๋ยวเราต้องวาง ATM ไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ คนจะได้มีตังมาอุดหนุนสวนสนุกของเรา ขึ้นมาหน่อย โอเค นะ เรียบร้อย โอเค โซนนี้จะเป็นโซนเกี่ยวกับ Pirate Shop นะคะ Pirate Gift Shop ใช่เลย โอเค Pirate Drink Store First Aid นะคะ ห้องพยาบาล ห้องน้ำด้วย เอาให้หมด Food Store เอาให้หมด ให้มันอยู่โซนเดียวกันให้หมดเลย เฮ้ย Gift Shop มีอันนี้อีกอันนึงอะ โอ้ย สวย Gift Shop อันนี้สวย เฮ้ย เป็นเรือเลยอะ ดูดิ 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 เป็นเรือก็ต้องให้มันอยู่ในน้ำสิ มานี่ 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 นี่ ลอยมานี่ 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 เอาไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ กำลังมองอยู่ว่าทางเข้าร้านมันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ไหนวะทางเข้าร้าน ฉันยังไม่เห็นทางเข้าร้านเลย มัน gift shop ตรงไหน เอ้ย อะ เห็นแล้ว อะ เห็นแล้ว มานี่ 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 กดหมุน กดหมุน เรียบร้อย เอ้ย เอ้ย ร้านนี้สวยมาก เฮ้ย ร้านนี้สวยมาก ชอบ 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 ดูสิ เอ้ย เริ่มสวยแล้ว แน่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  เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ ดูมีอะไรที่มันเป็นแนวแนวอย่างนี้อีก ฟู้ดสตอร์ เป็นทรงเรือปะ เป็นทรงเรือล่ม ร้านพวกนี้มันต้องอยู่ ติดน้ำนะ มันถึงจะดูสวย โอเค ถ้าดูจากด้านหลังก็จะเหมือนกับเรือที่ กำลังจม เอ้ย สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราสร้างทางเดินไปซื้อของ ลงมา ลงมาสิ เอาใหม่ อึ๊บ อึ๊บ เชื่อม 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 โอเค เรียบร้อย เฮ้ย ว้า ว้า ไอเรือนี่ลบไปเลย มันไม่ใช่ ตรงนี้มันไม่ใช่ที่ที่เรือจะมาจมนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้ก็เป็นเรือ อันนี้ก็เป็นเรือ ฟูดเอาไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ อ้าว หันหน้ามา เร็วๆ หันหน้ามา เข้าทางไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน คนต้องเดินเข้าทางไหน อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค คนเดินเข้ากันทางนี้ ก็เราจะต้องทำทางเดินให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ อ๋อ เชื่อมยังไง โอ้ย มันไม่เท่ากันนี่หว่า มันไม่เท่ากันนี่หว่า ถอยหลังก่อน อ่ะ ขึ้นมา โอเค ส่วนตรงนี้ก็มันทะลุด้านหลังได้ไงคะ ทะลุไปไหน ทะลุแล้วควรจะไปไหนดี ทะลุมาตรงนี้ดีกว่า นะ ตรงนี้เรายังใส่เครื่องเล่นได้อีก ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามาก โอเค เป็นแหล่งโจรสลัดของจริงแล้ว เพราะว่าเรือล่มเยอะมาก ลูฟี่ได้มาทำการปล้นสะดมที่นี่เยอะมาก เรือก็เลยร่มเลย โอเค ตรงนี้เป็น Pirate Information Pirate Theme Shop ตรงนี้มันจะแบบเยอะมาก ใส่นี่เป็นห้องน้ำขายของ เราใส่ทางเดินให้วนๆเข้าไป โอเค ต่อให้หมดนะคะ โอเค นะ มีร้านหลายอย่างเลย แล้วก็ให้คนเข้ามา เดินเข้ามา ความจริงสะพานตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องสร้างสูงก็ได้นะเนี่ย แต่สร้างไปแล้วก็ไม่เป็นไร เฮ้ย โอเค ได้แล้ว ตรงนี้มันจะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเชื่อมออกมาถึงตรงไหนได้อีก โอเค ข้างๆนี้เลย เรียบร้อยนะคะ โซน Pirate ของเราก็จะเป็นแบบนี้นี่เอง ยังนะ ยังไม่ได้ใส่ไฟใส่ อะไรเลย ก่อนอื่น Pirate ต้องมีต้นมะพร้าวเยอะๆ ขอใส่มะพร้าวก่อน ใส่ต้นมะพร้าวก่อน นี่ ใครเข้ามาเดี๋ยวจะยิงให้หมดเลย ปัง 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 โอเค Pirate Cover Shot เดี๋ยว ต้องมีตรงไหนบ้าง มีตรงนี้อีกสักที่หนึ่ง โอเค บนเรือนี้เราก็จะใส่ไอตัว Pirate อีกคนนึง วางไว้หัวเรือนี้เลย ว้า เอ้ย เนียนว่ะ มันดูแล้วมันใช่ มีเรืออันไหนอีก เรืออันไหนอีกที่จะใส่ตัว Pirate เข้าไปได้อีกนะ เรืออันนี้ นี่ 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 ตรงนี้ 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 หมุนมาหน่อย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องให้อยู่ข้างหลังเรือ ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อย โอเค นะคะ เราก็จะเห็น โจรสลัดกำลังส่องหาทางออกอยู่ตรงนี้ โอเค The High Sea ดูชื่อแล้วก็น่าจะโอเคนะ เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะขุดบ่อตรงนี้ ให้มันมีน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ น่าจะดี ขุดตรงไหนดี ขุดทะลุข้างหลังมา เอ้ย ลงมาเลย ลงมา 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 ให้มันทะลุกับตรงนี้ โอเค นี่แหละเขาถึงว่าเป็นโซนโจรสลัดจริงๆ โซนไพเรตจริงๆ น้ำต้องเยอะอย่างนี้นะคะ นี่ไง เอฟเฟกต์น้ำ ใส่ให้มันเป็นน้ำพุขึ้นมาตรงนี้นะคะ ปึ๊บ นี่ โอ้ย สวย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุอยู่ตรงนี้ โอเค เอาไว้ตรงกลาง โอ้ย สวยจังเลย นี่น้ำพุ วางเอียงไปหน่อย กดแบ็กก่อน จะวางให้ตรงๆ ตรงแล้วนะ โอเค นี่นะคะ นี่ก็มีน้ำพุไว้ตรงนี้ด้วย ส่วนนี้เราควรจะเปลี่ยนจากพื้นหญ้านะคะ ให้มันเป็นพื้นทรายนิดนึง เพราะว่ามันจะได้บรรยากาศของทะเล เอ้ย ไม่ใช่ของหาดทราย ปึ๊บ ต้องอย่างนี้ ใช่เลย ใช่เลย ขอบๆนี้จะต้องเป็น ตรงนี้ก็ด้วยนะคะ ให้ความรู้สึกว่าตรงนี้คือทะเลนะจ๊ะ โอเค ขอบๆนะคะ เราจะใส่เป็นทรายเข้าไป แต่น้ำไม่ค่อยสวยเลยเนาะ น้ำมันแบบดูดำๆไงก็ไม่รู้อะ โอเค วันนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการสร้างสวนสนุกของเรานานนิดนึง ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเก็บคลิปหน้าเอาไว้นะคะ สำหรับการเล่นเครื่องเล่นใหม่ที่เราแอดเข้ามานะคะ โอเค ก็วันนี้ขอแค่จบแค่นี้ก่อนเนาะ เราเจอกันคลิปหน้าละกัน ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย